ดวงดี
เกาหลี
เออเกาหลีเนาะโอ้ประเทศเกาหลีเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะ <laughs> วันนี้เราบ่แปลงมาเฮ็ดกินพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดกินให้นักเรียนเนาะเพราะว่าตัวนี้แล้วมันสิเป็นโรงเรียนบ้านเรางัวเฮาเนาะเพิ่นนั้นสิมีโครงการช่วยเหลือนักเรียนเนาะที่ว่าชุกยู้น้องๆนักเรียนอนุบาลเด็กๆเพราะว่าเฮ็ดกินรวมเนาะมื้อนี้ก็เฮ็ดกินรวมเฮาสิให้พี่น้องไปเบิ่งทางด้านแม่ครัวเฮาเนาะเฮ็ดกินนี่สิมีจักคนสามัคคีกันอยู่บ้านเรางัวเฮาก็ได้เนาะตัวนี้ก็สิเป็นโครงการช่วยเหลือของประเทศสปปอันนั้นญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ช่วยเหลือนักเรียนของทืนบ้านเฮาแต่ว่าสนับสนุนการเฮ็ดบริหารน้องๆนักเรียนเนาะเพิ่นช่วยเหลือ แต่ว่าทุกอาทิตย์หรือทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ก็มีผู้ประจำการที่ว่าเฮ็ดกินให้น้องๆเนาะนี่นี่เพิ่นนี่ก็ใช้มื้อนี้เฮ็ดกินหยังมื้อนี้ฮะขึ้นไปโซนนะก็เป็นห้องการบ้านเนาะตัวนี้ก็แม่นบ่อนโรงเรียนที่ว่าอาจารย์สอนครูนักเรียนเฮาที่ว่าอยู่ในหั่นเนาะเพิ่นถึงโมงก็ถือว่าออกมากินข้าวเนาะท่านผู้ชมเฮาเด้จานจักคนห้องนี่ห้องนี่สามสิบเออสามห้าสามห้าเด็กๆสามห้าคนเนาะพี่น้องตัวนี้แล้วแม่นเฮ็ดกินให้น้องๆนักเรียนเฮาเนาะเวลาอาจารย์เพิ่นสอนเลิกแล้วเพิ่นก็เข้าไปกินข้าวอาหารที่ว่ามาแต่งอาหารบ่ค่อยไปถ่ายวงยาเนี่ยเนาะท่านผู้ชมสิมีอยู่สามห้องเนาะไปไปเบิ่งห้องนั้นท่านผู้ชมออกไปเบิ่งห้องนั้น ตัวนี้ก็เป็นบ่อนเพิ่นลิ้นเนาะออกมาอนุบาลเขาเจ้าจะลึกขึ้นลิ้นเนาะจะมีครูบาครูอาจารย์ที่ว่าเบิ่งแยงดูแลที่ว่าเป็นอย่างดีเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ตัวนี้คือห้องเบอร์สองห้องห้องปสองเนาะห้องอนุบาลสองเนาะท่านผู้ชมบ่มีนักเรียนบ่ได้มาห้องไหนเนาะเปล่าว่างเออตัวนี้แหละเป็นห้องที่สามห้องที่สามก็บ่มีบ่จันเออมีเนาะเจ้าสอนห้องใดซะ
ห้องอนุบาลสอง
เอออนุบาลสองห้องนักเรียนบ่ได้มามื้อนี้เนาะอันนี้ห้องสาม
โรงเรียนเขาอันพักสุดเขาไปบุญเพื่อเขาพ่อแม่บอกว่าส่ง
โอ้ถือว่าเฮาสอนอันจันทร์ถึงศุกร์บ่จ๊ะสอน
แม่นเป็นคนสุก
เออ
กินข้าวสามสามมื้อโครงการเลี้ยง
อืม เออบัดนี้โครงการอันของญี่ปุ่นเฮาเลี้ยงนี่เพิ่นเพิ่นกินข้าวสามคาบเลยแต่แต่จันทร์ถึงศุกร์แล้วสิมีพ่อแม่ประชาชนมาเฮ็ดกินให้กินเนาะ
แม่นกินวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สามมื้อ
โอ้โดยโดยในนั้นแหละท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าโรงเรียนบ้านละงัวเฮานี่ก็ถือว่ามีการสามัคคีเนาะเฮ็ดกินให้นักเรียนน้องๆนักเรียนมีการโครงการช่วยเหลือเพราะว่าบ้านนี้มันก็เป็นบ้านที่ว่าพัฒนธรรมเนาะบ้านละงัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเฮาเนาะ อืมบริเวณเดินนี่ก็กว้างท่านผู้ชมเฮาตัวนี้ก็คือหลังห้องการเนาะต่อไปที่ว่าเดือนสิบสองเนี่ยเพิ่นจะได้ยินเพิ่นว่าสิปูยางเนาะขึ้นไปทางภูเขียวนครเฮานี้เนาะจุดนี้ก็ถือว่าบ่อนเฮ็ดกินให้นักเรียนกินเนาะท่านผู้ชมเนาะเฮาสิกลับตัดภาพไปหาบ่อนเฮ็ดกินหั่นสุกแล้วบ่หรือว่าในใดเนาะกำลังสิสุกท่านผู้ชมกำลังสิสุกสุกแล้วก็พอดีฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วก็ตักไปให้นักเรียนกินเลยสามห้องนี่เป็นอนุบาลตัวนี้ละเป็นที่ว่าปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าเนาะที่ว่าฮอดปห้าแล้วเพิ่นจะขึ้นเรียนมัธยมน้องๆนักเรียนบ้านละงัวเฮาขึ้นไปโรงเรียนโรงเรียนมัธยมหันเรียนต่ออยู่มสองหัวนาเนาะท่านผู้ชมเดินนี่ก็กว้างเนาะแล้วก็หาบดีอีกลงมานี่หน้าหกวัดตัวนี้ก็ห้องการแปะไกลนี่เนาะท่านผู้ชมเฮาตัวนี้ก็ถือว่าร้านขายเครื่องให้น้องๆนักเรียนเนาะของกินก็บ่บ่แพงปานใดเพิ่นขายก็ประมาณสอง สามพันขึ้นเมื่อเนาะหรือว่าสูงสุดก็ห้าพันเพราะว่านักเรียนเฮาก็บ่มีที่ว่าเงินซื้อพ่อแม่ให้หลายกับพ่อแม่ก็บ่ได้ให้หลายปานใดเนาะนี่ก็คือจุดบ่อนเฮ็ดกินเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเดินโรงเรียนนี่แต่ว่าเฮาพ่อแม่เนี่ยเพิ่นขายให้นักเรียนกินสุกแต่เฮาสิเข้าไปถามเพิ่นว่าเพิ่นขายแพงส่ำใดแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เด้อันนี้เพิ่นกำลังอันนั้น
อ่าอันนี้ก็มะม่วง
ส สบายดีไหม
สบายด
<laughs> ขายเครื่องให้นักเรียนในจันทร์ถึงศุกร์บ่แม่
ี จันทร์ถึงศุกร์
เออส่วนมากแล้วจันทร์ถึงศุกร์แล้วเพิ่นพักแล้วเฮาเจ้ายาเนาะ
ยา
เออ
บ่ได้มา
เออบ่ได้มาแต่ว่าเฮาขาย
มากับขายเครื่อง
ส่วนส่วนมากส่วนมากก็บ่ได้ขายแพงปานใดว่ะ
บ่ห้าพันหนึ่งสองพันแล้วก็น้ำแล้วก็ห้าพันน้ำปั่นหันบ่ได้มีหยัง
เออ เออเออเออโดยโดยโดยตามนักเรียนที่ว่าพ่อแม่เอาเงินให้แหละครับอนุบาลเนาะ
เออผู้พันผู้สองผู้ห้าสูงสุดนั่นเพราะฉะนั้น
เออ โดยโดยโดยโอ้เพิ่นก็ขายนี่เนี่ยท่านผู้ชมเป็นน้ำปั้นเนาะหรือว่าน้ำต่างๆขนม
น้ำปั้นก็ห้าพันขนม
อืมเพิ่นก็ตามพ่อแม่เพิ่นเอาให้อ่ะขอขอบขอบใจนำเฒ่าแม่ที่ว่าร่วมรายการนำบ่าวแปงบ้านนาเนาะเออที่ว่าเข้ามาสัมภาษณ์นักเรียนประถมอนุบาลเฮาหรือว่า หรือว่าห้องประถมอนุบาลเนาะแม่เนาะอ่ะขอขอบใจด้วยแม่เด้ออ่าอ่า
เจ้าเจ้าเจ้าโชคดีโชคดี
อ่าให้โชคให้หมาน อ่าโอเคโอเค
ลูกหมาน
บัดนี้เฮาสิไปถามน้องๆนักเรียนเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ห้องไหนห้องใดเนาะนี่ถามแต่ละคนอ่ะสบายดีนักเรียนเฮาเนาะอ่านถามผู้ใหญ่นี่ซะก่อนนี่เจ้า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 อยู่ห้องไหน
ของปสาม
ห้องปสามต่อไปเด้
นี่ของปห้า
ปห้านางหยังชื่อนางหยัง
ตั้งใจลุง
คนนั้นได้ต่อไป
ปห้า
ปห้าโอ้เฮาจะเฮียนรวมนี่หลังจากเฮาเฮียนรวมนี่แล้วเฮาอันสิขึ้นไปห้องมัธยมมสองหัวหน้าเลยบ่ เออแปลว่าเฮาจบหลังจากได้ขึ้นห้องแล้วขึ้นไปตัวนั้นเนาะ เอออันนี้ก็คือน้องๆนักเรียนเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า หลังจากเรียนนี่แหละถ้าว่าได้ขึ้นแล้วเพิ่นก็ไปโรงเรียนมสองหัวหน้าเนาะ อ่ะขอขอบใจน้ำนางผู้ใหญ่นี่อันชื่อในใดเนาะมาร่วมรายการนำบ่าวแปงบ้านนาชื่อในใดชื่อน้อง ดวงดี
เกาหลี
เออเกาหลีเนาะโอ้ประเทศเกาหลีเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะ เออเอาขอขอบขอบใจหมด
อ่า เด้
น้องๆท่านผู้ชมเนาะนี่ เพิ่นอยู่เนาะตัวนี้เลยแม่นเฮาเฮ็ดกินให้นักเรียนเนาะ ที่ให้เฮ็ดกินให้นักเรียนกินบ่อนมาเฮ็ดแต่ว่าเฮาก็เลยสละเวลาที่มาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเห็นเลยเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะ เนาะ
เท้าได้ยังพละตัก
สามสิบหกบ่
จบกันเออฮอนมือมันตกกันแล้ว
สามหก
ใช่แล้วนะอนุบาลก็ใช่ที่เดียวห่วง
เป้ามีบ่มาเนี่ย บ่แล้วเอาไปพวก
เป้ามีบ่มาเนี่ย
บ่แล้วเอาไปพวก
ซี่แหละท่านผู้ชมกันสามัคคีกันเนาะที่ว่า ซองบ่แปลงบ้านนาสิมีครบเนาะสิไปหากินหรือว่าสิมีบุญช่วงเฮือหรือว่าต่างๆแต่เพิ่นลีดอย่างนะมันสิได้ขึ้นไปภูเขียวนครแล้วค่อยสิได้ขึ้นไปอัปโหลดให้เบิ่งอีก ต่อๆไปเลยเนาะถ้าว่าคนใดที่ว่าเห็นคลิป ที่ว่าน่าสนใจที่ว่าอยากติดตามก็เข้าติดตามได้เลยเนาะถ้าว่ามักชอบ ชื่นชมเนาะคลิปบ่แปลงบ้านนานี่ก็เข้าไปติดตามกัน ได้ไปแต่งได้ไปแต่งไว้ให้นักเรียนกินท่านผู้ชม เอามาละเอาอาหารที่ว่าได้ป้อนแต่เข้าแล้วมานะเฮือนเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าพ่อแม่ยัดให้เนาะ อันนี้ห้องเด็กอนุบาล เอามาแล้วเพื่อสิได้ป้อนได้ป้อนแนะนำการกินการยัง เด็กๆเนาะสอนให้ที่ว่า รู้จักได้รักษาอาจารย์ก็ต้องได้ เบิ่งแยงดูแลเป็นอย่างดีเนาะท่านผู้ชมการกินการอยู่ เพราะว่ายังเด็กเนาะ ยังเด็กแล้วเราก็ต้องได้เบิ่งเวลาเมื่อเวลายังให้พ่อแม่มารับจึงได้ปล่อยออกเมื่อ นี่
เอามาดองเราเข้ามาเพาะน้ำอีหล่ะยังถึงนี้แล้วลูก จ้าเข้าดิ เอามาไว้ดาวดาว
อันนี้คือปสามท่านผู้ชมเนาะ ห้องปสามอันนี้ อ่าท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าโครงการบาลงอเฮาก็ถือว่าญี่ปุ่นช่วยเหลือพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะในคลิปที่ว่าช่อง YouTube ของบ่แปลงบ้านนาเนาะ เฮาไปพบกันในคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมเฮาเนาะแต่ว่าติดตามกันต่อหน้าไป ไปใส่มาใส่ก็ต้อง ติดตามเบิ่งนำกัน คลิปนี้ก็สิวิดีโอนี้ก็สิขอปิดได้อท่านผู้ชมเนาะ อ่ะขอลาหมดทุกท่านเนาะ